สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องผู้พันนะครับสำหรับวันนี้ผู้พันจะมาประดิษฐ์เจ้า ตัวที่จะ ทำเชือกจากขวดน้ำนะครับก็ไม่มีอะไรที่ตายตัวนะครับก็สามารถนำไปพลิกแพลงใช้ได้นะครับก็สำหรับอุปกรณ์ก็มีไม้เนี่ยนะครับก็ความยาว นะครับประมาณสิบหกเซนครึ่ง นะครับความกว้างของไม้ก็ประมาณสามเซน กับอีก ประมาณแปดมิลนะครับแล้วก็ความลึกประมาณ เซนกว่าๆนะครับไม่ประมาณเซนกับอีกเก้ามิล นะครับก็สำหรับอุปกรณ์นะครับก็จะมีน็อตสกรูสองตัวนะครับมีแหวน รองแล้วก็มีเจ้าตัวใบมีดคัตเตอร์ขนาดหนึ่งเซนนะครับความลึกหนึ่งเซน นะครับก็เดี๋ยวเราจะเริ่มตัดไม้กันก่อนเลยครับก็สำหรับความลึกของ ไม้ที่เราจะตัดความยาวลงมาอันนี้นะครับก็ประมาณ กึ่งกลางไม้นะครับ ก็ตัดลึกลงมา เนี่ยครับท่านผู้ชม ประมาณสี่เซนนะครับ ความลึกตัดลงมาประมาณสี่เซน นะครับส่วน ที่เราจะตัดใส่คัตเตอร์นะครับ ก็ เนี่ยครับตัดบริเวณตรงนี้นะครับ นะครับ ความลึกเราก็ตัดลงไปให้ ลึกกว่า ใบมีดที่เราจะไว้นะครับสำหรับความลึกตรงนี้ที่เราจะตัดเข้ามาความลึกตรงนี้นะครับ ก็ให้ความหนาประมาณหนึ่งเซนเท่ากับ ใบมีด คัตเตอร์ที่เราจะใส่ลงไปตรงนี้นะครับส่วน ความยาวตรงนี้เราก็ตัดลงมาเลยครับ ให้ถึงบริเวณตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมจะใช้เลื่อยตัดเหล็ก หรือใช้เลื่อยลันดาก็ได้นะครับอย่างนี้นะครับ เราก็ตัดได้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมตัดลึกลงมาให้เกินเส้นที่เรา ทำไว้นะครับเดี๋ยวเราจะตัดตามความลึกเพื่อเอาคัตเตอร์ใส่ ตัดลึกลงมาตรงนี้ประมาณหนึ่งเซนนะครับ เมื่อเราตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองเอามีดนะครับคัตเตอร์นะครับ มาลองวัดดูครับเนี่ยครับ ใส่ลงไปนะครับเนี่ยความลึกประมาณหนึ่งเซนพอดีเลยครับ เนี่ย ก็เราเอาคัตเตอร์ลงไปได้นะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะวัดความยาวนะครับเนี่ยความยาวระหว่างนี้ถึงนี้นะครับ เพื่อใส่ มีดคัตเตอร์ลงไปนะครับ ตรงนี้ นะครับ ความยาวก็ประมาณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะหัก คัตเตอร์นะครับ นะครับ ใส่ไปตรงนี้เลยครับ ตรงนี้นะครับ เราจัดการ ล็อกด้วย น็อตสกรู เราก็นึกยึดน็อตเรียบร้อยครับสองตัวเพื่อกัน เจ้าคัตเตอร์ตรงนี้นะครับหลุดออกมานะครับนะครับก็ได้แบบนี้นะครับ เราก็จะนำขวดเนี่ยนะครับมาตัดเพื่อ นำไปเป็นเชือกนะครับ ตัดตรงก้นขวดตรงนี้เลยครับเขามี ขอบเส้นตรงนี้นะครับก็ตัดนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราตัด ตรงนี้ไว้นิดนึงครับ นะครับ ตัดไว้แบบนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไว้ใส่ ตอนที่เราเริ่ม จะตัดเป็นเชือกนะครับ ท่านผู้ชมเราเอาตัดตรงนี้เข้ามานะเราก็จะดึงได้เป็นเชือกแบบนี้ครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม เวลาดึงดึงตรงๆนะครับ เนี่ยมันก็จะได้ เชือกที่ไม่เล็กนะครับ เนี่ยครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับดึงเฉียงอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นเชือกเส้นเล็กนะครับเราต้องดึงตรงนี้ครับ นี่นะครับ เราก็เอา ปลายที่เราตัดไว้ เมื่อสักครู่นะครับเอามาใส่ แบบนี้ นะครับ แล้วก็เอา เจ้าตัว ปลายเชือกนะครับใส่ลงไป เราก็จะได้ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ ดึงนะครับ ดึงตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะ ได้เชือกแบบนี้นะครับ นะครับก็ ท่านผู้ชมนะครับดึงตรงๆนะครับเนี่ยดึงตรงแบบนี้ครับท่านผู้ชม เนี่ยเราก็จะใช้ขวดได้ง่ายเลยครับเนี่ยทำเป็นเชือกเนี่ยครับได้ยาวเลยครับ เนี่ย นะครับ ก็สามารถดึงจนเกือบสุดนี่เลยครับเราก็จะได้เชือกไว้ใช้เนี่ยนะครับ นะครับ ก็ง่ายเลยนะครับก็ดึงตรงๆนะครับถ้าดึงเฉียงนะครับเชือกมันจะเส้นเล็กเกินนะครับ เนี่ย ดึง ใช้งานได้เลยนะครับ ก็ จะได้เอาของเหลือเหลือใช้นะครับมา ใช้ประโยชน์นะครับในการทำเชือก นะครับ นี่ก็จะได้สุดเลยครับได้เชือกไว้ใช้งานเลยครับเอาไว้มัดของได้นะครับ นี่นะครับ อ่าเราก็ได้เชือกแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมนี่ก็ยาวเลยครับเนี่ยดึงได้ยาวเลยนะครับเอาไว้รัดของเอารับรองครับเหนียวเลยครับเชือกแบบนี้นะครับเอาไว้รัดของได้เลยแล้วก็ อ่าเราก็ตัดได้เกือบสุดนี่เลยครับเราก็ดึงไปได้เรื่อยๆเลยครับจนมันสุดนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงมีเพียงเท่านี้ที่เราใช้อุปกรณ์เหลือใช้นะครับมาประดิษฐ์สิ่งของในการตัดเชือกไว้ใช้งานนะครับสำหรับคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับ ท่านผู้ชมนะครับยังไงติดช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผู้พันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ